ครับสำหรับวิธีฉีดโบท็อกนะฮะที่ถูกก็คือต้องฉีดทุกตำแหน่งฮะเป็น upper face นะฮะ หางตาเนาะหว่างคิ้วแล้วก็ตรงหน้าผากนะฮะสองฝั่งนะฮะก็การเลือกขวดโบท็อกเนี่ย ยี่ห้ออะไรผมไม่พูดถึงนะ การเลือกที่เปิดขวดต่อหน้านะอันนี้ แฟร์สุดเหตุผลเพราะว่าการฉีดโบท็อกเนี่ยไอ้โบท็อกที่ผสมน้ำเกลือเนี่ยเราไม่สามารถดูออกได้เลยฮะว่าอันไหนเป็นน้ำเกลืออันไหนเป็นโบท็อกที่ผสมน้ำเกลือใสปิ๊งเหมือนกันหมดเลยฮะแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าผสมมาให้แล้วเนี่ยเราแยกไม่ได้ฮะว่าของปลอมจริงหรือเปล่าเนาะซึ่งของปลอมเกลื่อนเมืองมากนะฮะเพราะงั้นเลือกที่ผสมต่อหน้าเลือกที่เขาแบบให้สแกนกล่องนะแล้วก็เลือกที่ ฉีดไปปุ๊บเนี่ย ตอนฉีดเนี่ยจากเข็มเจ็บแน่นอนฮะแต่ว่าตอนเดินยาเนี่ยมันจะแสบด้วยถ้าเป็นโบท็อกแท้นะทุกยี่ห้อแสบหมดฮะเดี๋ยวว่าแสบมากแสบน้อยต่างกันแต่ว่ามันต้องแสบเหตุผลเพราะว่าโบท็อกมันเป็นโปรตีนฮะ ฉีดโปรตีนเข้าไปในตัวเนี่ยยังไงมันก็อักเสบฮะอักเสบเนี่ยก็ต้องแสบฮะถ้าฉีดไปแล้วมันไม่เจ็บอะไรเลยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นน้ำเกลือฮะ น้ำเกลือเนี่ยอยู่ได้สัปดาห์เดียว นะฮะแล้วก็หายตึงเลยไอ้พวกนี้คือ ฉีดของปลอมฉีดน้ำเกลือฉีดนั่นโน่นนี่ เขาจะเอากำไรที่ คุณไม่ได้อะไรเลย กำไรเปล่าประมาณนั้นแหละฮะเขาจะรอคุณนะว่าง่ายๆ โอเคนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเลือกโบท็อกนะฮะเลือกที่เปิดขวดต่อหน้านะฮะ